รอยแผลแห่งศรัทธา ปรางค์กู่สวนแตงที่ฟื้นคืนชีพณอำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์ณบ้านดุงยางอำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์ท่ามกลางความเงียบสงบของทุ่งนา มีเทวาลัยเก่าแก่อายุกว่าพันปีตั้งตระหง่านอยู่ นี่คือปรางค์กู่สวนแตง ความงดงามของสถาปัตยกรรมขอมแบบนครวัดที่ก่อสร้างขึ้นตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบหก ปรางอิฐสามองค์ที่เรียงตัวกันบนฐานศิลาแลง หันหน้าท้าทายแสงตะวันทางทิศบูรพา เคยเป็นที่สถิตของทวยเทพในศาสนาฮินดู และเป็นศูนย์รวมศรัทธาของผู้คน แต่ใครจะรู้ว่าภายใต้ความสง่างามที่เห็นในวันนี้ ก้อนอิฐทุกก้อนเคยร่ำไห้กับความโลภของมนุษย์ในอดีตสถานที่แห่งนี้เคยเผชิญกับโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ เสียงระเบิดกึกก้องเพื่อพังทลายองค์ปรางลงมา เพียงเพื่อหวังจะโจรกรรมชิ้นส่วนทับหลังอันล้ำค่าไปขาย ทับหลังรูปนารายณ์บรรทมสินธุ์การกวนเกษียรสมุทรและศิวนาถราช สมบัติแผ่นดินถูกพรากไปแลกกับเศษเงิน ทิ้งไว้เพียงซากปรักหักพัง ทว่าศรัทธาไม่อาจถูกทำลายได้ง่ายดาย กรมศิลปากรได้เข้ามาโอบอุ้มและชุบชีวิตปรางค์กู่สวนแตงให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ รอยต่อของอิฐทุกก้อนที่ถูกเรียงกลับเข้าไป คือเครื่องเตือนใจถึงบาดแผลในอดีต แม้ในวันนี้ทับหลังของจริงที่งดงามวิจิตรจะถูกเก็บรักษาไว้ไกลถึงพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร แต่จิตวิญญาณของสถานที่ยังคงสถิตอยู่ที่นี่ ปรางค์กู่สวนแตงจึงเป็นมากกว่าโบราณสถาน มันคืออนุสรณ์สถานแห่งความเจ็บปวดที่สอนให้เรารู้จักหวงแหนรากเหง้าของตนเอง ลองแวะมาสัมผัสอิฐเก่าแก่เหล่านี้ด้วยตัวคุณเอง แล้วคุณจะได้ยินเสียงกระซิบจากข้อหินที่เล่าขานตำนานบทนี้ให้ฟัง มรดกที่เคยถูกทำลาย แต่ไม่เคยตายจากความทรงจำ
BuriramWorld มหานครอีสานใต้สระกลาวออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เออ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 